แอนนา นาตาชาหลังเลิกสามีเก่าไม่ขอพูดถึง อยู่ลำพังกับทายาทในวัย 54 ปี เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สุดสตรองมากเลยทีเดียว และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดบ้านสวนของแอนนาที่อยู่กับลูกชายที่ต้องบอกเลยว่า ยิ่งโตยิ่งฉายแววหน้าตาหล่อมากเลยทีเดียว ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ก็เห็นคุณแม่คนสวยแอนนาพาลูกชายน้องไตตั้น บินลัดฟ้าตะลุยเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งงานนี้แอนนาก็ได้โพสต์ภาพท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆให้แฟนๆได้ชมกันรัวๆผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ แม้ว่างานนี้คุณแม่คนสวยจะไม่ได้ใส่แคปชั่นใดๆประกอบรูปภาพ แต่ก็พอจะดูออกว่าเธอนั้นคงจะเปี่ยมไปด้วยความสุขสุดๆ เพราะดูจากใบหน้าที่เปื้อนยิ้มของทั้งสองคนแล้ว ก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีเลยว่าทั้งคู่มีความสุขไม่น้อย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ .info ขอบคุณค่ะ